พ่อที่นี่หรือเปล่าที่พ่อเคยบอก ที่พ่อมารบตรงเนี้ยใช่ปะ ใช่ลูกพ่อบาดเจ็บหนักนี่แหละ ได้ศพที่เหลือมันหายไปไหน เก็บศพหายไปแล้วตายเรียบ แต่พ่อก็เกือบจะไม่รอด เดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้ พ่อระวัง แตง ระวัง ที่เกือบไปแล้วนะ แม่ง มาทุกที่เลยนะ ยิงไล่จากหัวยันขาเลย โอ๊ยแตง พ่อน้องไปกลับบ้านนี่กลับบ้านไปแล้วนี่ เออใช่ใช่น้องจำทางบ้านได้ ตายหมดเลย สมควรแล้วไงพ่อ จมกองเลือดเต็มเลยแต่มันหายไปแล้วพ่อ เงียบเงียบ เสียงอะไรพ่อเสียงเคี้ยวเลย ไปดูนั้นก่อนอ๋อพ่อรู้แล้วต้นเหตุจากไอ้ซอมบี้มันอยู่ในบ้านนี้ แตก หายไปแล้ว มันมาได้ทุกที่จริงๆนะซอมบี้ใช่ไหมลูกใช่พ่อ ไอ้ทหารเวรนั่นมันอยู่ไหนไม่โผล่มาเลย แกพูดถึงใคร พ่อมันมา พ่อระวัง พ่อโดนไหมเนี่ย มันไม่กล้าลุกหรอกต้องมีตัวเข้าไปอีก แตก พ่อไอ้นี่มันมาได้ไง มันถูกยศให้เป็นขั้นสูง พ่อยังไงดีพ่อ พ่อ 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 ผมใส่เกราะอยู่ผมเกราะเป็นกระบังให้ พ่อ ชาร์จกระสุนใช่ไหม มาดิวะ นี่ทำพ่อฉัน พ่อไหวไหม เจ็บหนักเต็มเลยเนี่ย พ่อ พ่อยังไม่ตายพ่อไหวอยู่ พ่อไหวไหม กั้นหายใจไว้นะพ่อ เดี๋ยวหมอมาผมโทรหาหมอให้ พ่อ พ่อ เฮ้ยพ่อ พ่อ ว้าย พ่อ พ่อ ว้าย ข้าทำพ่อฉันตายไงวะ พ่อฉัน พ่อ ได้ยินไหมพ่อ จบแล้ว แม่งเอ้ย เรื่องใหญ่แล้วไงพ่อ จะมาอะไรวะ โอ้ ตกน้ำนี่แหละ ตกน้ำคู่ แตกไปซะ ยังจะดิ้นรน ไม่รู้ใช่ปะ โอ้ย พ่อ เต้ง เต้งพ่อเป็นไงบ้าง พ่อตายแล้ว ฮะ ใช่ โดนทหารยิง โดนยิงเข้าคอเลย โดนยิงเข้าคอแล้วก็โดนปาก ฉันจัดการไปหมดแล้ว ฉันแค้นจริง แต่ต้องไปวัดให้พ่อนำ เผาศพให้ พ่อไปเกิดใหม่เป็นคนดีนะพ่อ แหมไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยโคตรสงสารมันเลยว่ะใช่ไหมใช่ไม่คิดว่ามันต้องเจออย่างนี้ด้วย ซอมบี้มันจะระบาดไปเรื่อย ขอโทษนะพ่อแต่ผมปกป้องไม่ได้ สมสัญญาว่าผมจะล้างเผ่าผลาญซอมบี้ใส่พลทหารให้ได้1 ปีต่อมา ไอ้ว่านระวัง วันนี้เราต้องมาออกรบแล้วนะ ว่านระวัง เราแก้แค้นพ่อแก้แค้นให้พ่อ พ่อยิงมัน แตก มันตาย มันหายไปไหนวะ ที่เหลือเนี่ย จะหนีไปไหนฮะ มาดิ เข้ามา ออกมาดิบอกให้ออกมา ยิงมัน คนอยู่ไหน เฮ้ยเพื่อน ไอ้ซัก ระวัง ใส่ชุดเกราะกันอยู่ มาเด้ ฆ่าแหละ โอเค แขนขาดไปซะ ตามดิ เนี่ย ทางนี้ตาย เพื่อน ไอ้แจ็ค ลุกขึ้นเร็ว ไอ้ซัก ระวัง ไป ยังไม่รู้สึกอีกเหรอฮะ โดนขนาดนั้น ว่ามันจะแพ้สงคราม เพื่อนระวัง ลุกขึ้น ระวังนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ปื๊ด ยิงมันเลย ปื๊ด เยี่ยมอ่ะ แตก เฮ้ย เดี๋ยว คน มันมาได้ไง คน เจ้าชาโดมาได้ไงวะ น้องเจ้าซีกเนี่ย อ้าว แกมาได้ไงอ่ะ ใครอนุญาตให้แกมาฮะ ฉันมาเอง ไม่มีใครอนุญาตฉันทั้งสิ้น ฉันฆ่าแก เออ อ้า โดนโต๊ะนี้ นิดไม่เดียวหลบไม่ได้เลย จะมีหน้ามาสู้ฉันเหรอฮะ ไปนอนจมกองไป ซีคงตายแล้วมั้ง ฉันจะยิงใส่พวกแก มาดิ ไอ้ตำรวจบุกรุก ตำรวจไปเกี่ยวได้ด้วยวะ มาสิวะ ไอ้ตำรวจ แตกแน่ กระจอกว่ะ